รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตอยครับ
สวัสดีครับ และเต้ครับกับรายการ
กับรายการ Reindeer เกียร์ห้าครับ
Reindeer Gear ห้า รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับ
รายการนี้นะครับเราจะหยิบเอาเรื่องราวในวงการรถยนต์เนี่ยมาเล่าเป็นภาษาคนสนุกสนุกกันสักทีนะครับคุณผู้ชมรถยนต์จะไม่ใช่คนแปลกหน้าที่พาเราไปยังที่ต่างๆอีกต่อไปเราจะเข้าใจเขามากขึ้นเราจะรู้จักเขามากขึ้นเราจะสนิทสนม
พอก่อนจะเยอะอะไรขนาดนั้น
เราจะรักรถยนต์มากขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ ซึ่งในรายการนี้นะครับ คนที่ไม่รู้เรื่องราวรถยนต์เนี่ยก็ต้องดูเลย เพราะเราจะมีเรื่องราวต่างๆ
อืม
เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมายำใหม่ให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
ได้ชมกัน
สรุปเป็นรายการอาหารรายการรถ
รายการรถเราหมายถึงว่ายำสาระ
อ๋ออ๋อโอเค
เออออกมาในแบบใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน รวมถึงคนที่รู้เรื่องราวรถยนต์อยู่แล้วก็ต้องดูเลย เพราะว่า
ทำไมทำไมต้องดูด้วย
เรามีแง่มุมต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ รวมถึงรถยนต์ในรุ่นต่างๆเนี่ยมาใส่ในรายการนี้ครับ
ช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงนกพิราบคาบข่าวครับโอ้ยเต้นกพิราบมาแล้วนกพิราบมา
เราพิราบคาบข่าว โอ้บินมาแล้วโอ้โห
เต้เต้ระวังข่าวกำลังตกมาแล้ว
โอ้โอ้ยขี้นกป่ะเนี่ย
ข่าว ช่วงนกพิราบคาบข่าวเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวคราวในวงการรถยนต์ในรอบสัปดาห์ที่นกพิราบเขาก็จะคาบข่าวมาบอกพวกเราเราพูดหัวข้อข่าวแรกเลยมาเต้เนี่ย
อืมเออ ใช่นี่เลยซัมเอามาเลย
เฉยไฉ
Samsung ผุด Safety Truck ปัดทำรถยนต์แจงอยากช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ
คือหัวข้อข่าวนี้เนาะมีสามเรื่องราวด้วยกันก็คือหนึ่งเนี่ย Samsung เนี่ยผุด safety truck ขึ้นมาสองเนี่ยปัดทำรถยนต์สามแจงเนี่ยอยากช่วยลดอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่มันเป็นข่าวเดียวกันไหมฮะตรงเนี้ย
เอาเข้ากันเหรอ
เออ
อ๋อคือ Samsung เนี่ยทำรถบรรทุกขึ้นมาเพราะว่าอยากจะช่วยลดอุบัติเหตุใช่ไหมเต้
ใช่ด้วยการเอาแนวคิดผสมผสานเทคโนโลยีกล้องและจอภาพเข้าด้วยกันนะครับโดยมีการทดลองติดตั้งกล้องด้านหน้ารถบรรทุกเนี่ยและจอภาพขนาดใหญ่แสดงผลสดแบบเรียลไทม์หรือว่า
อืม
Live View นะครับซึ่งจะช่วยลด อุบัติเหตุในขณะที่ผู้ขับขี่เนี่ยขับขี่อยู่ด้านหลังรถบรรทุก
ใช่คือคุณผู้ชมนึกภาพออกมาว่าเราขับรถแล้วมีรถบรรทุกอยู่ด้านหน้าเนี่ย
อืม
บางทีมันเป็นถนนสองเลนสองเลนคืออะไรส่วนคนจะไม่เข้าใจว่าเลนคืออะไร
อืม
เพราะคนไม่ขับไม่ค่อยขับรถตรงเลนเท่าไหร่ <laughs> เลนเนี่ยก็คือเป็นช่องที่เราขับถูกไหม
ใช่
เลนสวนกันก็คือสองเลนคือเลนหนึ่งไปเลนหนึ่งกลับเวลาเราขับตามบนถนนเนี่ยเรามีรถบรรทุกที่เขาขับอยู่ข้างหน้าแล้วเวลาเราอยากจะแซงอ่ะเราก็ไม่เห็นไงเราถึงจะเคยเห็นคลิปวิดีโอ
ใช่ ใช่แล้ว
ที่เขาถ่ายออกมาแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ใช่โดยเฉพาะในเมืองไทยนะในพื้นที่อ่าบริเวณต่างจังหวัดอย่างเงี้ยที่มันเป็นอ่าขับรถแบบเลนสวนใช่ไหมแล้วรถบรรทุกวิ่ง
ใช่ เออ ถนนแบบจังหวัดต่อจังหวัดอ่ะ
ใช่ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะ
อันตรายมากๆ Samsung เขาเลยผุดแนวคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดเขาติดกล้องถ่ายถ่ายภาพด้านหน้าตัวรถ
อืม
แล้วก็นำมาฉายในจอด้านหลังของตัวรถซึ่งเป็นจอทีวีสี่จอใช่ไหมเต้
ใช่ ซึ่งระบบนี้เขาจะเรียกว่า front facing camera นะครับ ซึ่งจะติดอยู่บริเวณกระจังหน้าของรถบรรทุกนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับจอภาพขนาดใหญ่ถึง
อืม
สี่ จอทางด้านหลังรถบรรทุก
นี่ก็ดีเลยอ่ะ มีจออยู่ข้างหลังทั้งสี่จออ่ะ
ใช
เราก็ฉายรายการเราได้สิอย่างเงี้ย
่
ระบบนี้มีอะไรอีกบ้าง
ระบบนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือเนี่ย
จุดเด่นเลย
ไม่ใช่ละ
จุดเด่นเนาะ <laughs> จุดเด่น
ระบบนี้นะครับมีจุดเด่นไปกว่านั้นนั่นก็คือ
อ๋อมีจุดเด่น มีจุดเด่น
Night Vision Mode นะครับ ซึ่งสามารถแสดงผลในตอนกลางคืน
เป็นยังไง
จะเห็นจากคลิปนะครับว่าโอ้โหถ้าสมมุติว่าคุณขับขี่
โอ้เรามีคลิปเรามีคลิปด้วยเหรอ
มีคลิปไงอยู่ตรงไหนตรงนู้นไงนั่นน่ะ
เรามีคลิปอยู่ไหน อ๋อคลิปอ๋อคลิปอยู่นี่
ใช่
อ๋อ โอเค
เห็นไหมว่าท่านผู้ชมเห็นไหมว่าโอ้โหภาพนี่ชัดเจนมากกว่าตาเรามองเห็นอีกนะปิ้งขึ้นมา
เออจริงด้วยเนาะเต้เนาะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ากล้องเนี่ยฉายภาพมาเป็นภาพที่ตาเราไม่ได้เห็น เราขับรถ
อันนั้นก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ
เราควรจะรีบขับแซงรถบรรทุกหรือเราควรจะขับตามเขาต่อไปอ่ะแต่จากหัวข้อข่าวเนาะเขาบอกว่าปัดทำรถยนต์แสดงว่า Samsung จะทำรถยนต์ไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมในเกาหลีใต้มีรถยนต์ยี่ห้อ Samsung จริงๆนะรู้ไหม
ฮะใช่
นิสสันเรโนเนี่ยนะเขาก็จับมือกับ Samsung แล้วเขาก็เอารถยนต์ของเขาเนี่ยไปพะโลโก้ Samsung ขายในเกาหลีใต้นั่นเอืงเขาทำมาเป็นสิบปีแล้ว
อ ม อืมนะ
อ้าวพอหัวข้อข่าวต่อไปดีกว่าเต้
หัวข้อข่าวต่อไปนะครับ Mercedes-Benz นะครับ เปิดตัว จี แอล ซี Class รถยนต์หนีไดโนเสาร์
ทำไมต้องอยู่ไดโนเสาร์เพราะว่าคุณผู้ชม
เอ้าเราจะมาพูดกันถึงควันหลังจากเรื่อง Jurassic World กันบ้าง
ควันหลังควันหลังคืออะไร
ควันหลังก็คือแบบเราพูดถึง
ควันที่ออกมาจากข้างหลัง
ไม่ใช่
ผายลม
ไม่ใช่ ก็สคริปต์มันเขียนมาอย่างนี้ไง ควันหลังใครทำสคริปต์เนี่ย
ควันหลงเธออ่านกันเป็นควันหลังไว้
เออควันหลง อ้าว เรามาพูดถึงควันหลงจากหนัง Jurassic World กันดีกว่านะครับ
อ่าใช่
ซึ่งเขาจะเนี่ยใช้รถเบนซ์หนีไดโนเสาร์กันใหญ่เลย
เออนี่เรา spoil หนังไหมเรา spoil ได้ไหมวันนี้เราจะพูดถึงรถยนต์ที่เปิดตัวออกมาเป็นน้องคนละแม่ของรถที่นางเอกขับในหนังถ้าใครจำได้เนี่ยนางเอกเขาจะขับ
ใช่
รถที่มันดูแบบว่าสปอร์ตมาก
ใช่
ยกสูงก็สปอร์ตดูสวยมากมันคือรุ่น Mercedes-Benz จี แอล อี Coupe
อ๋อ
คือเป็น จีแอล อี Class ที่เป็นตัวถังคูเป้ฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นทรงที่แบบ
คือ
โฉบเฉี่ยวมากๆแต่วันนี้รถยนต์ที่เปิดตัวออกมาใหม่เนี่ย ก็คือ จีแอล
ชื่อรุ่น
ซี Class
ใช่ จี แอล ซี Class เนี่ยนะครับ ซึ่ง
เอาเราไปดูตัวรูปทรงของตัวรถก่อนมะ
นี่เขาบอกว่า อ่ะดูรูปทรงก่อน
ดูเราไปดูเนาะอ่ะดูดูแล้ว
โอ้โห นี่ได้ข่าวว่าใช้เทคโนโลยีดึกดำบรรพ์ถึงขั้นไดโนเสาร์กันเลยหรือเปล่าเนี่ย
รูปทรง เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่หัวข้อข่าวเขาไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีดึกดำบรรพ์คือมันเป็นรถยนต์ที่อิงมาจากหนัง
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อเขาบอกว่ามีรูปร่างโค้งมนเหมือนกับไทรเซราทอปส์ซึ่งเป็นชื่อไดโนเสาร์ชนิดหนึ่ง
นึกออกไหม Jurassic World ซึ่งเป็นอะไร
ซึ่งมี
รูปทรงเป็นยังไงอ่ะมีรูปไหมอ่ะ
รูปทรงเนี่ยเหมือนกระดองโค้งๆอะรูปทรงตัวแบบว่าดูแบบโค้งมนอะไรอย่างเงี้ย
เธอ เดี๋ยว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 ไดโนเสาร์หรือเต่ากระดอง
<laughs> หลังเหมือนกระดอง
จะพูดว่าหลังไหมเออ
หลังเหมือนกระดองโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไทรเซราทอปใช่ไหมอ่าคู่แข่งของรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
ใช่ ซึ่งคู่แข่งรุ่นใช่
ท่านผู้ชมเนี่ยพอจะรู้จักรถยนต์กันบ้างก็จะรู้ว่ามันเป็นคู่แข่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สามหรือว่า Lexus เอ็น
ใช่
เอ็กซ์
อือฮึ
ใช่ไหม
ซึ่งขอเสริมนิดนึงเรารู้สึกว่า
เสริมว่า
รูปร่างรถรุ่นนี้เนี่ยคล้ายๆกับ Porsche Macan เหมือนกันนะอ่ะเราพูดถึงการออกแบบของรถรุ่นนี้บ้างซึ่งมันมีมัดกล้ามนะครับ
ดูตัวรถอ่ะดูตัวรถ อาเต้เบ่งกล้ามสิ เออเป็นกำไรคนดูไปอีกอ่าเขาใช้โคมไฟหน้า
พอก่อนไหม <laughs> รายการกี่นาที
แอล อี ดี ที่สำคัญเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าดูภาพนะคุณผู้ชม
อือหือมีความหรูหรามาก
มีความหรูหรามาก
ได้ลายไม้งัดมาจากกีตาร์โปร่ง
จริงๆแล้วภายในเนี่ยมันจะเหมือนกับ Mercedes-Benz C-Class
ใช
คือ่พูดง่ายๆก็ได้ว่ารุ่นนี้มันคือ Benz C-Class ยกสูงเพิ่มเนื้อ่ที่เขาเคลมว่านั่งสบายมากๆเลยอ่ะ
ใช อืมเพราะว่ามันเพิ่มเนื้อที่ข้างในห้องโดยสารใช่ไหมตอยนี่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยยังใช้ระบบ
ใช่
Air Body Control นะครับใช้ระบบช่วงล่างถุงลม
อืม ควบคุมด้วยไฟฟ้าใช่ไหมเต้
<laughs> ใช่
มันสามารถปรับความสบายได้ตามพื้นถนนการขับขี่คืออย่างเงี้ยถ้าจะซิ่งก็จะหนึบแน่นไปเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าจะขรุขระเนี่ยมันก็จะนุ่มไปเลยอย่างงี้ไง
ใช่แล้วเรียกว่าได้สองต่อเลยทีเดียว
ใช่ไหม รุ่นนี้เนี่ยเขาขายในเมืองไทยแน่นอนแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าใช้เครื่องอะไร
อืม
จบสองข่าวแล้วอะ
จบสองข่าวแล้วเราหมดข่าวคราวในช่วงนี้แล้วเนาะ
เออ คือเราเดี๋ยวเราพักหายใจกันก่อนดีป่ะเต้
พักหายใจกันก่อน
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงหน้าของ Reindeer เกียร์ ห้า ครับ
ครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สองของ Reindeer เกียร์ ห้า แล้วนะครับช่วงนี้พบกับช่วง
ช่างกันเถอะ
ช่างกันเถอะนี่ไงเราพร้อมเป็นช่างแล้วเราแต่งชุดหมีเราพร้อมแล้ว
เราก็แต่งตัวเป็นเจ้าของอู่ละ
ใช่มันเป็นเรื่องราวพื้นฐานของรถยนต์นะฮะที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงหรือบางทีอ่ะเขาพูดแล้วเราก็ไม่เข้าใจวันนี้เราจะมาพูดให้เข้าใจกันมากขึ้น
ใช่แล้วนะครับเป็นเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายต้องรู้ให้จริงผู้หญิงต้องรู้ให้ทันและสมันเก้งกวางก็ต้องรู้ด้วยนะครับและเรื่องง่ายๆวันนี้ตอยเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นกันอยู่แล้วเมื่อก้าวเข้าสู่รถ
เป็นยังไง ใช่แล้วนั่นก็คือจอเข็มนั่นเองถามว่าจอเข็มคืออะไรจอเข็มก็คือจอที่อยู่หลังพวงมาลัยไงคือปกติอ่ะเราจะดูเฉพาะเข็มความเร็วกับเข็มน้ำมันใช่ไหม
ใช
เรารู้ทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมาบอกเล่าคุณผู้ชมว่าสัญญาณไฟพื้นฐานบนจอเข็มเนี่ยมันมีอะไรที่น่ารู้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับเราจะวาร์ปกันไปก่อนเนาะ
่ ไปเลยวับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้ปะ มีเรื่องจะเล่าอ่ะ
ว่า
จริงๆสัญญาณไฟพื้นฐานบนรถยนต์เนี่ยนะมันมีเรื่องเล่าอันนึงคือเพื่อนพ่อเนี่ยนะ ตอนนั้นน่ะเขาถอยรถใหม่ออกมาเป็นรถที่แบบตอนนั้นคือล้ำสมัยมาก
อืม อืม
ตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นไงด้วยความที่เป็นเด็กก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราอยากเข้าไปดูขอบรู้นะครับคุณลุงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้าง
คุณพ่อก็เลยบอกว่าลองเข้าไปดูสิข้างในโอ้โหไฟแพรวๆเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยถามว่าไฟอะไรลุงเลยตอบกลับมาว่าไฟแนนซ์
ว่า
ถูกปะตลกปะ
Finance นะครับ
บางทีเนาะก็มีแบบว่าเก้งกวางสตรีชะนีและบุรุษเนาะหรือว่าแบบกระทงกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มาถามไถ่กันว่าเฮ้ยไฟนี้มันคืออะไรไฟนั้นคืออะไรคือบางคนก็ตกใจขึ้นมาเวลามันมีดวงไฟติดขึ้นมาบนหน้าปัดอย่างนี้
อืม เอ้าช่วยคนละไม้คนละมือวันนี้เราจะมาช่วยเขาถมที่แล้วก็ปูกระเบื้องบนที่จอดรถกัน
กระเบื้องบ้าอะไรนี่ฉันตั้งใจทำ
อ้าวเหรอเห็นมันสี่เหลี่ยมจะระดับพอดีเลย
อ่าดูคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการง่ายๆเนาะหลักการง่ายๆหลักการแรกเลยก็คือการสังเกตสีของไฟบนหน้าปัดนั่นเอง
ไฟบนหน้าปัดจะมีสีแดง
สีเหลือง
สีเหลืองนะฮะแล้วก็สีเขียวนี่เป็นสามสี
สีเขียว สีหลักๆสีหลักๆที่มันมีกันนะเนาะก็จะมีสามสีซึ่งจริงๆแล้วสีมันก็จะเหมือนกับสัญญาณไฟจราจรนั่นเองจำกันง่ายๆนะจ๊ะ
ใช่แล้วสีแดงหมายถึงว่าอะไร
สีแดงปกติก็อะไร ต้องหยุดรถสิ
ใช่ หรือบางคน
สีแดงก็คือหยุดอันตราย
บางคนก็ชอบฝ่า แต่ว่าณที่นี้สีแดงควรจะหยุดรถแล้วก็ส่งรถ่เข้าศูนย์บริการรับบริการกันเลย
ควรจะหยุด ใช มันเป็นไฟแสดงความอันตรายนะคะของรถยนต์นั่นเอง
ใช่แล้ว
ส่วนต่อมาจ้าไฟเหลือง ไฟเหลืองก็คุ้นเคยกันดีเนาะ ปกติแล้วไฟเหลืองของไฟจราจรเนี่ยเป็นไฟที่บอกว่าให้ระมัดระวังกันเอาไว้หลายๆคนก็จะแบบว่าฝ่าไปเลยก็คือไม่ระวัง
อืมหรือว่า
รถนะมันยังจะขับไปได้อยู่ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยบางทีก็คือขับไม่ได้เลย ก็คือต้องหยุดรถเพราะว่าอันตรายมาก
อืม
ต้องเข้าศูนย์โดยด่วน
ใช่แล้วครับ
แต่อย่างสีเหลืองอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะว่ายังขับได้อยู่แต่ว่าต้องระมัดระวังเนาะ
อืม
บางทีเนี่ยรถยนต์มันจะเกิดไฟเหลืองไฟสัญลักษณ์ตักเตือนสีเหลืองขึ้นมาได้อะ
อืม
บางทีมันอาจจะเกิดมาจากว่าขั้วของอุปกรณ์ชิ้นนั้นอาจจะสกปรกอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่แล้ว หรือว่าขั้วหลวมอะไรอย่างงี้ก็อาจจะขึ้นมาได้
หรือบางทีก็ต้องใช้เครื่องตรวจ โอ บี ดี อันนี้จริงๆแล้วเป็นศัพท์แบบว่าค่อนข้างจะเทคนิคมากอะเนาะ
อืมใช่
แต่บางทีอะไฟเหลืองอะดับรถแล้วสตาร์ทรถใหม่อะ
ก็หาย
มันก็จะหายไปคือบาง่ทีมันก็เป็นความแบบว่าเบอร์เบอร์ของอุปกรณ์เอง
ใช เออ ถ้าสมมุติว่าดับรถสตาร์ทรถใหม่แล้วก็หายขับต่อไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างงี้แสดงว่าปล่อยไป
ก็ปล่อยนางไป
แต่ถ้า
ก็ไม่ต้องอะไร
แต่ถ้าดับรถใหม่สตาร์ทใหม่เฮ้ยมันยังขึ้นมาใหม่แล้ววิ่ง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 อยู่หายวิ่งวิ่งอีกสักพักหนึ่งโผล่ขึ้นมาใหม่อันนี้ก็แสดงว่าต้องรีบเช็คกันแล้ว
เออ อันนี้ก็ต้องระวังละจ้าอันนี้ก็ต้องเช็คเช็คกันแล้วนะจ้าไฟเขียวนั่นเอง
ไฟเขียว
สัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่
แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีประโยชน์หรือเปล่า เพราะมันเหมือนผักสีเขียวหรือเปล่า
ก็อาจจะมีวิตามินอะไรอย่างเงี้ยเวลาขับรถก็อาจจะต้องแบบผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งด้วย
ใช่ไหม
<laughs> จะบ้าเหรอไฟเขียวก็คือว่าโอเคไปได้ผ่านไม่มีอะไรที่น่ากลัวก็คือว่าเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ อืม
อันนี้ก็คือหลักการที่ดราดูสังเกตไฟตักเตือนบนหน้าปัดง่ายๆเนาะนี่นะก็เป็นสามสีที่แบบว่าดูกันง่ายๆเนาะ
ใช่แล้วครับ
ตามไฟจราจรนะจ๊ะอย่าลืมว่าตอนนี้ฉันร้อนด้วย อ่ะคุณผู้ชมคะอยากจะเปิดป้ายไหน
และรางวัลที่ออก ดูนะครับ จะมีแจ็คพอตหรือไม่นะฮะ ท่านผู้ชมลองติดตามดูให้ดีนะครับ
เปิดเลยเปิด
เปิดเลยเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
ตริง
สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ไม่ใช่ว่าเป็นสมการเลขหรือว่าเป็นโจทย์ที่แก้แบบว่าตรีโกณมิติอะไรเนาะ
จงหาคำตอบในวงเล็บต่อไปนี้
คือจริงๆแล้วสัญลักษณ์นี้มันเป็นสัญลักษณ์เบรกนะจ๊ะมันมีรูปสัญลักษณ์นี้มันเป็นรูปที่ดัดแปลงมาจาก
ดรัมเบรกใช่ไหมในส่มัยก่อน
ใช สมัยก่อนเขาใช้รถยนต์ใช้ระบบดรัมเบรกเขาก็จะใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อแสดงถึงระบบเบรกเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนที่เขามีเครื่องหมายตกกระจายอัศเจรีอันนี้ขึ้นมาก็คือว่าเฮ้ยระวังนะเพราะรถมีปัญหากับระบบเบรกอยู่ต้องระวังให้ดีขับรถก็ขับราก็ต้องระวังกันด้วยป้ายถัดไปจ้าป้ายถัดไป
อืม อืม ถัดไป ถัดไป
ทาดา
พริง
เฮ้ยนี่มันกลับข้าง
มุกมุก สัญลักษณ์อุ้งตีนหมีนะครับ
อุ๊ยเดี๋ยวต้องเจอคนหุ่นหมีแน่ๆเลย <laughs> หรือว่าจะมองทางนี้เนี่ยก็ไม่ใช่
ไม่อุ้ย นี่ตรงไปป่ะแต่เป็นสัญลักษณ์ไฟสูง
อันนี้เนี่ย ไฟสูงไฟสูงคืออะไรก็คือเวลาที่เราเปิดไฟหน้ารถเนี่ยถ้าเราผลักสวิตช์ไฟหน้ารถไปทางไกลๆตัวเราอ่ะ
เออ อืม ใช่
มันก็จะเป็นไฟสูงใช่ไหมเหตุผลที่เขาใช้สีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าอันตรายก็ไม่อันตรายแต่จะว่าปลอดภัยก็ไม่ปลอดภัยและแถมเป็นสีน้ำเงินที่สื่อถึงตอนกลางคืนเนาะ
ใช่ อืม ก็ไม่ปลอดภัย ใช่อ่ะ
แสงอะมันแยงตาชาวบ้าน
ใช่ ไม่ควรที่จะเปิดตลอดเวลาควรจะเปิดเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น
ใช่ เวลาจำเป็นเท่านั้น
และ รางวัลต่อไปคือ
ตื่นเต้นไปปะ
ตริง
ตากล้องบอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นยกทรงที่เหม็นหรือเปล่า
ยกทรงเน่า
คือชึงออกมา
เป็นยกทรงตอยแล้วจำแรงมา
ไว้ทุเรศ คืออันนี้นี่ก็โดยเฉพาะแบบว่าบรรดาผู้หญิงคนขับอาจจะตกใจว่าเอ๊ะรถยนต์ด่าฉันหรือเปล่าว่าได้กลิ่นยกทรงเหม็นๆไม่ใช่
เฮ้ยหรือนมฉันเน่าหรือเปล่านม
ว้าย
นมเน่าหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เสริมซิลิโคนแบบเถื่อนก็อย่างนี้
เออ
จริงๆแล้วสองอันนี้นี่เป็นสัญลักษณ์
ไม่ใช่ อืม
ไฟต่ำ
ไฟต่ำ ไฟต่ำนะครับ
ทำไมคำว่าไฟต่ำต้องมองหน้าเราขนาดนั้นนะ
articulation ไงไฟต่ำ
แปลว่า อือหือโอเค
กลัวไม่รู้
ไฟต่ำเนี่ยคือสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเหมือนตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตัวดีนะ
อ่า ตรงเนี้ยมันจะถ้าดูดีๆ อ่าอ่า
อันนี้มันคือโคมไฟหน้าเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับว่า
ใช่
ฉายไฟต่ำไง
พริงเป็นตู้กำลังจะยิงตัวเองตายปะ
จริงๆไม่ใช่หรือว่าเป็นตู้มีหางเป็นยมบาลทีก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่กำลังจะบอกว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นตู้นี้ขึ้นแล้วเนี่ยไม่รีบไม่รีบที่จะจัดการอะไรบางอย่างเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะตายได้ตายกลางถนนได้เลยอันนี้
คือ คือผู้คนขับอาจจะไม่ตายแต่รถอาจจะตายกลางถนนเพราะว่าสัญลักษณ์นี้มันคือสัญลักษณ์น้ำมันใกล้จะหมดนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
บอกว่าแกน้ำมันหมดแล้วแกไปเติมน้ำมันก่อนไหมแล้วค่อยขับฉันต่ออะไรอย่างเงี้ยโอเค
อืมนะ อันนี้ตอยชอบมากขอบอกเลย
ทำไม ทุเรศ
ชริง
คือบางทีฉันก็งงเลยนะว่าสัญลักษณ์บนหน้าปัดเนี่ยบางทีมันก็แบบสองแง่สองง่ามอยู่เนาะ
มันส่อใช่ไหม
เออมันส่ออย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบใช่ปะส่วนอันนี้ก็แบบอะไรเป็นจะงอยออกมาแล้วแถมแบบ
เออ อะไรอ่ะจะงอยอุม
ตรงนี้มีชิ้นส่วนก่อนจะงอยแล้ว
เออ
อะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้
อันนี้
แสดงว่า
มันคือว่าระดับน้ำมันเครื่องต่ำหรือว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะมีความบกพร่องที่มาที่ไปอ่ะมันคือ
คือคือไง
มันคือกระบวยเติมน้ำมันเครื่องในสมัยก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดใครที่อายุรุ่นเก่าๆหน่อยจะเห็นเมื่อก่อนเขาจะเติมน้ำมัน
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันจริง
ทุเรศ มันจะเป็นจะงอยน้ำมันเครื่องทรงแบบนี้เลยแล้วก็น้ำมันเครื่องจะไหลมาทางนี้
ๆนะฮะ โอ้
ส่วนอันนี้
อันนี้
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าชิลมาก
เหมือนลาพักร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เปิดมาเลยเปิดมาเลย ตานี้คือหมายความว่าเครื่องยนต์มีความร้อนสูงมากเป็นอันตราย
ใช่ ควรจะหยุดการขับขี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ใช่ควรจะหยุดแล้วก็พักให้รถเย็นก่อนแล้วก็รีบเข้าศูนย์บริการเลยแล้วก็ไปดูว่ามันบกพร่องไหนเพราะว่าระบบความร้อนกับรถยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆต่อไปสวิง
ต่อไปนะฮะ ฟริงอันนี้อันนี้นะครับแสดงถึงว่าแบตเตอรี่ในรถของท่านกำลังมีปัญหาเออ
จริงๆแล้วอันนี้อะไร มีปัญหา อาจจะว่าแบตเตอรี่อ่อนหรือแบตเตอรี่เสื่อมหรือแบตเตอรี่เนี่ยไปเที่ยวแล้วไม่อยู่แล้วป้ายสุดท้ายที่เราจะแนะนำในวันนี้นะจ๊ะ
เป็นป้ายแจ็คพอตนะครับ
นี่
จับตาดูให้ดีนะครับฟริง
นี่ ถ้าทุกคนมองเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็จะไม่รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์อะไร
เออเอ้ยจริงๆเราเห็นสัญลักษณ์ นี่ครั้งแรกบนรถบนหน้าปัดรถนี่ถือกับเอออะถือกับแบบเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
เพื่อที่จะเป็นแผนที่ในเกม
นี่คืออะไร
Counter Strike ก็ไม่ใช่
เออ
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ Engine นะจ๊ะก็คือไฟเครื่องยนต์มันจะเป็นสีเหลืองนะคือเหมือนกับแบบว่าเวลาที่ไฟนี้ติดขึ้นมาคือเครื่องยนต์ส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์หรือระบบใดระบบหนึ่งของเครื่องยนต์เนี่ยมันบกพร่อง
ใช่ อืม ใช
ก็ต้องระวังในก็ต้องระวังในการขับขี่แล้วก็ควรที่จะเข้าศูนย์เพื่อไปให้เขาเช็ค
่ ใช่แล้วครับ
ให้เขาใช้เครื่องให้ถูกเครื่องยนต์ให้รถยนต์เนี่ยถูกจิ้มด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูว่ามันมี
ถูกแทงด้วยคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ เออ
แล้วก็ตรวจดูภายในซะ
ดูเป็นการอารมณ์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังไงก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วมันคือการตรวจเช็คนะว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง
ใช่แล้วครับ
จริงๆแล้วสัญลักษณ์อันนี้เขามีที่มาที่ไปก็คือ
หึยังไง
มันมาจากรูปตัดภาพด้านข้างของเครื่องยนต์ ก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์รถยนต์ปกติถ้ามองด้านข้างเป็นอย่างนี้เนี่ยคือหม้อน้ำไง
อืม
นี่คือใบพัดหม้อน้ำไง
อ๋อ อือฮึ
นี่ก็ตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์โบราณสมัยก่อนเนี่ยหม้อพักอากาศอยู่ข้างบน อ่าเห็นไหมคุณผู้ชมสัญญาณไฟวิบวับบนหน้าจอเข็มเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแต่ขอแก้ไขอะไรหน่อยอย่างไหมได้ไหม
ยังไง
เพราะว่ามีหลายๆคนเรียกว่าหน้าจอเหล่านี้ว่าเป็นแบบเกย์ความร้อนเกย์น้ำมันเกย์ความเร็วเฮ้ยคำว่าเกย์อ่ะมันคือผู้ชายที่รักผู้ชายด้วยกันเข้าใจปะไม่ได้แปลว่าแบบ
อืม
หน้าจอความร้อนอะไรอย่างงี้ไง
ซึ่งถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะครับมาดูที่ตัวตอยเลยชัดเจนมากๆฮะ
โอ้ยเต้อะไรเนี่ย อยากมีเรื่องเหรอเราผู้ชายแท้ๆนะเว้ยเราไม่ใช่เกย์เข้าใจปะ
เอาเหรอโอเคโอเค
เออ เกจเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า gauge G A U G E แต่ถ้าสะกดภาษาไทยเนี่ยก็คือจอจานกรันไม่ใช่ยอกรันเพราะยอกรันคืออะไรยอกรันคือเกย์ที่ผู้ชายรักผู้ชายด้วยกัน
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ซึ่งไม่มีในรายการ
ไม่มีรายการนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าเราช่วงหน้าเรามาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษใน
แน่นอน
Reindeer เกียร์ ห้า ครับ
ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Reindeer เกียร์ ห้า แล้วนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับช่วงเก้งเหยียบมิด เก้งเหยียบอะไรแล้วก็มาเหยียบมิดอะไรเนี่ยนั่นน่ะสิก็ไม่รู้เหมือนกันเราไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของช่วงนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คือคุณ Alfa Romeo GTV หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับสวัสดีครับ เฮ้ยพี่ แขกรับเชิญช็อกจนไม่พูดอะไรแล้วอะทำไงอะ
เอาน้ำมันร่อนอ่ะ
กุ๊ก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 เอาน้ำมันมาขอน้ำมันหน่อยได้ไหมอะ รถยนต์ยี่ห้อนี้เนี่ยโลโก้มันคืองูกินคน ทำไมงูต้องกินคนรถยนต์ทำไมต้องเป็นงูกินคนเพราะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วจุดกำเนิดอยู่ที่เมืองมิลาน ในอิตาลีซึ่งเขามีเรื่องเล่าขานกันว่างูชอบมากินคนไงจริงๆใช่งูจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นอย่างอื่น ก็ได้ฮะคือ คืออะไรอ่ะผ่านมาคือก็คือ Alfa Romeo จบชื่อเสียงเรียงนามก็คือเขาดังเรื่องรถแรงๆเนาะรถยนต์ที่แบบใช้อารมณ์ในการขับ มากกว่าเหตุผลฉะนั้นจะเสียบ่อย
จุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับมันได้สืบทอดมาถึงรถ Alfa Romeo รุ่นปัจจุบันด้วยนั่นก็คือกระจังหน้าที่เป็นแนวสามเหลี่ยมอะแล้วก็ไฟหน้าที่ยังคงกลมบล็อก สี่ดวงอยู่ เส้นสายรถเนี่ยมีความเรียกว่า ลงตัวมากอะไม่รู้จะพูดยังไงอะมันมันลงตัวไม่ว่าจะมองทางไหนเนี่ยมันรู้สึกว่า เออมัน
ถ้ามองใต้ท้องจะลงตัวไหม
ฮะ
ถ้ามองใต้ท้องรถจะลงตัวไหม
ก็เวลาเวลามองรถดูใต้ท้องรถหรือเปล่าเวลาจะซื้ออะ เขาได้การขนานนามว่าเป็นรถที่มีดีไซน์ที่ลงตัวมากระหว่างกระจกแล้วก็โลหะ กระจกและโลหะเนี่ยมีสัดส่วนที่ลงตัวมากในยุคนั้นๆถึงขนาดที่รถจากัวเนี่ยต้องเอามาเลียนแบบเลย
ต้องขุดทั้งวิญญาณทั้งจิตวิญญาณของตัวเองในการขับไม่ได้เพราะว่าขับยากเลยเข้าใจไหมคุณผู้ชมคืออยากจะบอกว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยนะ พวงมาลัยก็ไม่มี power เกียร์ไม่เกียร์ธรรมดาแถมคลัตช์กับเกียร์เนี่ยต้องค่อยๆเข้านะไม่งั้นเฟืองขบกันนะเสียงดังนะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับเนี่ยก็ต้องใช้จิตวิญญาณในการที่รวบรวมสติแล้วก็สมาธิในการขับไม่เข้าใจว่าคนสมัยก่อนขับได้ยังไงไม่อยากจะเมาเมาได้ไหมเมาได้เนาะรู้ไหมว่าเมื่อก่อนแม่ฉันเป็นคนขับคันนี้แล้วไปคลอดฉันอะ หลังเลิกงานอ่ะคนขับกันได้ยังไงคนท้องอะขับได้ยังไงถามว่า ตัวรถเนี่ยมันออกแบบมาให้ดูเหมือนกับแบบว่าคนอิตาลีต้องเป็นคนเตี้ยๆป้อมๆเนาะฉะนั้นเนี่ย จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถจะอยู่ต่ำมากเลยอะแล้วคือเวลาขับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งอะ ข่าวจะติดพวงมาลัย ไอ้ข้อนี้คือขับยากแล้ว แต่ว่านอกจากขับสนุกแล้วก็รู้สึกว่ารถคันนี้ขับง่ายเอ๊ะย้อนแย้งไหมอะ <laughs> หมายความว่าขับง่ายในแง่ของว่ารถมันเล็ก รถมันเล็กนึกออกมาหันซ้ายไปทีนึงอู้หูเห็นชัดไปถึงแบบเสาโทเวข้างนู้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม้ว่ามันจะเป็นรถที่เก่าเนี่ยแต่ว่ากำลังเครื่องยนต์ ยังคงมีพละกำลัง เอาไว้ต่อสู้กับรถยนต์สมัยนี้ได้อยู่บ้าง
นี่คือรถหรือว่านักรบ
ไม่สมมุติว่าขับขับอยู่แล้วอยากซ่าไง ว่าเวลาเร่งยังหลังติดเบาะอยู่เพราะมันมีแรงดึงอยู่อะไรอย่างนี้กำลังเครื่องยนต์ใช้ได้ ให้ฟรีปะล่ะให้ฟรีก็เอา เอ้ยจริงๆถ้าสมมุติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราชิลๆอย่างเงี้ยอยากขับรถตากอากาศคันนี้ถือว่าแบบ สไตล์วินเทจมากเลยอะ ความรู้สึกแรกนะครับที่ได้นั่งรถคันนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเป็นรถที่มีรถอ่าเป็นรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเนื่องจากเป็นรถสปอร์ตใช่ไหมอันที่สองเลยเนี่ย ไม่มีพนักพิงศีรษะ พอไม่มีพนักพิงศีรษะปุ๊บก็จะรู้สึกว่าข้างหลังหัวโล่งๆครับ
คือถ้าพูดถึงรถสองประตูในยุคนั้นกับยุคนี้ต่างกันยังไงนะ คือในยุคนู้นน่ะเวลาเขาทำรถอ่ะเขาทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆเพราะว่ารถไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์มาช่วย ช่วงล่างต้องเป๊ะ แต่รถสมัยนี้บางทีแบบ เออไม่เป็นไรก็ทำทำเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวก็ระบบไฟฟ้าก็มาช่วยเดี๋ยวระบบควบคุมการทรงตัวก็มาช่วยเดี๋ยวระบบเครื่องยนต์เดี๋ยวก็มีเทอร์โบมาช่วยไม่เป็นไรหรอกแต่สมัยนี้ไม่มีอะไรเลยอะคาบูคู่อะคาบูคืออะไรคุณผู้ชมไป search กันเอาเองนะคะไม่สอน ก่อนที่จะซื้อรถเก่าๆเนี่ยต้องต้องศึกษาให้ดีว่ารถในยุคนั้นๆเนี่ย character หรือนิสัยเขาเป็นยังไงอย่างเช่นอัลฟารุ่นนี้เนี่ยถ้าขับไปนานๆแล้วจะรู้สึกเลยว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยอารมณ์ร้อน อากาศร้อนๆบางทีก็มีปัญหา ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูกันนิดนึง แล้วก็ระวังโดนฟันด้วยเนาะไม่ใช่โดนคนฟันเนาะโดนพ่อค้าฟัน เพราะว่าบางทีมีการโกงราคาแล้วก็เอาของปลอมมาขายเซินเจิ้น
และนี่ก็คือรายการ Reindeer Gear ห้า รายการรถยนต์สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถให้ความเห็นได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ
ส่วนสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะเข้าเกียร์ไปหาอะไรก็ต้องติดตามที่นี่ดีๆนะครับสำหรับวันนี้เรนเดียร์ เกียร์ ห้าและตอยกับเต้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเฮ้ย
โอ้
สายหลุดอีกแล้วว่า
อ่อยตลอดเลยตอนนี้โอ
หุยใครเขาอ่อยอะไรเต้จะบ้าเหรอ
้
เราอ่อยไม่เป็นนะ
ท่านผู้ชมดูเขาจะคิดว่าไงรายการติดเลทไหมเนี่ย ขึ้นด้วยดิ
ลำบากไหมอะกับการเดินเข้ามาในรถ
ไม่เลยลำบากกับการเปิดประตูมากกว่า